ตำบลบ้านเกาะ อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นตำบลมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ มีแหล่งน้ำที่ไหลมาจากเทือกเขาหลวง มีลำธาร เขื่อนกันน้ำล้น เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้นานาชนิด และมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สำคัญ ได้แก่ วัดอินทคีรี และวัดเขาขุนพนม
สวัสดีครับ ผมนายพินันท์เสนเสนากำนันตำบลบ้านเกาะอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยทีมงานวันนี้ก็ประกอบด้วยท่านปลัดและก็ทีมงานผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ของตำบลบ้านเกาะตำบลบ้านเกาะเป็นตำบลที่อุดมสมบูรณ์และก็ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเช่นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ในทีมงานของผู้นำตำบลบ้านเกาะเราจึงคิดค้นที่จะทำโครงการเกี่ยวกับส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมซึ่งตำบลบ้านเกาะเราก็มีวัดเขาขุนพนมวัดอินทคีรีและก็ตำหนักเมืองนครและก็สถานท่องเที่ยวอีกมากมายซึ่งเหมาะสมที่จะทำโครงการเกี่ยวกับส่งเสริมการท่องเที่ยวของตำบลบ้านเกาะ
จากแนวคิดดังกล่าว ทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงจึงได้คัดเลือกโครงการตามแผนพัฒนาตำบล โดยกำหนดให้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชนตำบลบ้านเกาะ เป็นโครงการหลัก และร่วมกันวางแผนหากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในตำบล ควรจะพัฒนาด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย อาทิเช่น ด้านการจัดการขยะ การจัดการสิ่งแวดล้อม และด้านยาเสพติด
ครับในเรื่องของการท่องเที่ยวที่โครงการของตำบลบ้านเกาะทางตำบลบ้านเกาะของเราก็ได้ตระหนักในเรื่องของความปลอดภัยนะครับให้กับนักท่องเที่ยว การเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับจะเน้นหนักเรื่องของความสะอาด และก็ในเรื่องของการจัดการขยะ เพื่อเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีในการได้ต้อนรับนักท่องเที่ยว
จึงมีการประชุมวางแผนและมอบหมายภารกิจต่างๆ รวมทั้งการบูรณาการกับภาคีเครือข่าย อาทิเช่น สาธารณสุข เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล ภาคศาสนาและภาคเอกชน เพื่อดำเนินการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เป็นรูปธรรม
การคัดแยก ขยะนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ความรู้กับ ชาวบ้านในชุมชนนะครับ ว่าขยะเราการคัดแยกมันมี2ประเภทอยู่นะครับ เป็นขยะแห้งขยะเปียกนะครับ และทุกบ้านทุกครัวเรือนเราก็มีถังขยะเปียกให้นะครับ ส่วนขยะแห้งเราก็นำมาแยกเสร็จแล้วก็นำมาจำหน่ายกันที่อบต.นะครับ จะมีธนาคารขยะรับซื้ออยู่มี2แห่งนะครับ คือสวนจันทร์ศรีและอบต.บ้านเกาะนะครับ
ในเรื่องการ บริหารจัดการสิ่งแวดล้อมทางชุมชนของเราก็ได้มีการ พัฒนาในเรื่องของแหล่งน้ำได้มีการจัดเก็บขยะในแม่น้ำลำคลองและ ปลูกต้นไม้ตามริมลำคลองตลอดทั้งคลองสาธารณะตั้งแต่ นอกท่าถึงท่าแพ
ในทางด้านของการแก้ปัญหายาเสพติดของตำบลบ้านเกาะ ซึ่งตำบลบ้านเกาะเราก็มีโครงการบ้านเกาะโมเดล ซึ่งเป็นโครงการนำร่องของตำบลบ้านเกาะเราได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายคือสำนักงานสตสและก็ศูนย์ควบคุมปัจจัยเสี่ยงจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเราได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายเช่นราชภัฏสุราษฎร์ธานีราชภัฏนครศรีธรรมราชและก็ หน่วยทางอำเภอพรหมคีรีหน่วยงานราชการเพื่อที่จะมาทำ MOU เกี่ยวกับดูแลเรื่องแก้ไขปัญหายาเสพติด
เมื่อชุมชนมีการเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวแล้ว จึงต้องมีกิจกรรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่โดดเด่นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา มีการจัดทำปฏิทินท่องเที่ยวเพื่อประชาสัมพันธ์และร่วมกับเพจ Facebook เอกชน ในการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเช่นเพจ Welcome Phromkiri
แล้วก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมนะครับที่เราทำกันในส่งเสริมการท่องเที่ยวให้คนรู้จักตำบลบ้านเกาะของเรานะครับ ก็คือจะเป็นหลักๆก็จะมีในวันที่ 28 ธันวานะครับ เป็นวันบวงสรวงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชุมชน ได้ทำกันต่อเนื่องกันมาทุกปีเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็จะมี ส่งน้ำพระพุทธสีหิงพระพุทธรูปโบราณนะครับ แล้วก็จะมีแห่เศียรท้าวมหาพรหมที่วัดเขาขุนพนม แล้วก็จะมีวันผู้สูงอายุ แล้วก็ในส่วนการสายบุญหรือว่าสายศรัทธาในเข้าสู่พรหมคีรีก็จะมีวัน ศุกร์ที่ 1 ของเดือนนะครับ ก็จะมีการตักบาตรตรงฝายน้ำล้นหน้าท่าเทวดาเป็นชุมชนตลาดเก่านะครับ แล้วก็จะ เป็นวันศุกร์สุดท้ายของเดือนนะครับ ก็อันนี้เราสามารถมาได้ในระยะเวลา 1 เดือนเนี่ยเราได้มาทำบุญตักบาตรได้ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็จะเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวก็รองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดเขาขุนพนม ชุมชนวัฒนธรรมเขาขุนพนม มาสักการะบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และก็วัดอินทคีรีนะครับ ก็จะมาสักการะ พระพุทธสีหิงที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวและเป็นสิ่งสำคัญของการท่องเที่ยวของ ตำบลบ้านเกาะของเรานะครับ
ก็ภายหลังจากตำบลบ้านเกาะได้ดำเนินการโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเศรษฐกิจชุมชนและก็โครงการบ้านเกาะโมเดลโครงการท่องเที่ยวต่างๆในตำบลทำให้สภาพทั่วไปทางด้านเศรษฐกิจของตำบลบ้านเกาะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นห้องพักโฮมสเตย์ต่างๆก็มีนักท่องเที่ยวเข้าจากต่างจังหวัดแล้วก็รวมถึงมีจากต่างประเทศเข้ามาพักแล้วก็มา เข้าเที่ยวในพื้นที่และก็เป็นทำให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้เพิ่มขึ้น จากการจำหน่ายสินค้าผลผลิตทางด้านการเกษตร และก็รายได้ต่างๆ ซึ่งทุกวันนี้ก็สภาพทั่วไปก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของตำบลบ้านเกาะ ซึ่งทำให้ตำบลบ้านเกาะเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วไป และคาดว่าต่อไปตำบลบ้านเกาะจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของอำเภอพรหมคีรีและของจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวจำนวนมากต่อไปครับผม